ชีวิตคนเรานะ ทำเหมือนกันสถานการณ์เดียวกันแต่ทำไมผลลัพธ์ต่างกัน ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าอะไรที่มันทำให้คนเรามันถึงแบบ ต่างกันฟ้ากับเหว ทั้งที่ อยู่ในที่เดียวกันเหมือนกัน เจอเหมือนกันถ้ามันพูดง่ายๆว่าถ้า ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็เหมือนเรียนห้องเดียวกัน แต่ทำไมเรียนพร้อมกัน แต่ทำไมถึงได้ประโยชน์ผลลัพธ์ต่างกัน เพราะอะไรไม่รู้ครับ มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับมันเป็นความรู้พิเศษเลย เขาเรียกว่า กฎของสองวิ สองวิคืออะไรนะครับ คือวิแรกก็คือวิกฤต ครับผม วิต่อไปก็คือ วิสัยทัศน์ นั่นแหละครับ ก็คือ ถ้าเรามีสองวินี้นั่นแหละ เราก็อาจจะ ต่างกันไปนะครับ คนบางคนมีวิกฤตแต่ไม่มีวิสัยทัศน์บางคนเจอวิสัยทัศน์แต่ไม่เจอวิกฤต อะไรอย่างเงี้ยมีวิสัยทัศน์แต่ไม่มีวิกฤตแต่ทุกคนมีวิกฤตทั้งนั้นแหละแต่ไม่มีวิสัยทัศน์นั่นเองครับผม ฝนฟ้า มืดมน ครับวันนี้ก็มาดูนะครับ งานทำถนนนะครับ ถนนลาดยาง เขาบริษัทนะครับ ที่บริษัท SCNA นะครับผม ก็ขอบคุณที่ใช้บริการของเราครับ สวัสดีครับ เราก็มาดูงานนะครับ งานทำถนนลาดยางนะครับ เขาในโรงงานนะครับ เป็นโรงงาน ในเมืองกาญนะครับ เปิดใหม่นะครับก็ตอนนี้ทำถนนลาดยางเขาเลยนะครับก็ตอนนี้มาดูหน้างานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่า เราต้องปรับปรุงยังไง งานพื้นฐานเดิมได้ทำหรือยังนะครับ เดี๋ยว NIC ยินดีให้บริการครับผม สวัสดีครับนี่นะครับก็คือทำถนนเส้นนี้นะครับ หน้าโรงงานนะครับ ไปถึงถนนใหญ่เลยนะครับ